สาธุชนพุทธบริษัทหาัางยสำหรับคืนนี้ก็มาเริ่มปฏิบัติเนื่องในโสดาปฏิมติหรือว่าปฏิบัติเพื่อประโสดาปฏิมติ <c oughs> <c oughs> การเจริญป็กรรมฐานนี้พระพุทธเจ้ามีความต้องการให้ผู้ปฏิบัติทุกท่านเข้าถึงอริยมรรคอริยผลถ้าเราจะปฏิบัติกันแบบเลื่อนลอย ก็มีความสุขเหมือนกันแต่มีความสุขไม่จริงที่จะปฏิบัติปฏิบัติกันให้ถึงความสุขจริงๆก็จะต้องมีจุดใดจุดหนึ่งพิงเครื่องเข้าถึงจึงจะใช้ได้ในอันดับแรกนี้องค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงต้องการผลอันดับตนคือพระโสดาปฏิมักหรือว่าพระโสดาปฏิผล หรือที่เราเรียกกันว่าพระโสดาบันก่อนที่ท่านอนหลายจะปรึกษาอยากศึกษาอย่างอื่นก็โปรดทราบว่าสำหรับพระโสดาบันนี้ละสังโยชน์ในสามประการคือหนึ่งสกายทิฐิตัวนี้มีปัญญาเพียงเล็กน้อยเพียงแค่มีความรู้สึกว่าเราจะต้องตายเท่านั้น เป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตคิดอยู่เสมอว่าความตายเป็นธรรมดาของชีวิตเราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงความตายให้คนได้และความตายนี้จะปรากฏขึ้นกับเราเมื่อไรก็ไม่แน่นอนนักจะชื่อว่าตายเชา้าตายสายตายบ่ายตายเที่ยงตายกลางคืนตายกลางวัน <c oughs> อย่างนี้ก็ไม่มีความแน่นอน เพราะว่าความตายไม่มีนิมิตความตายไม่มีเครื่องหมายแต่ถึงกอะไรก็ดีเราก็ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงให้พ้นจากความตายไปได้นี่สำหรับข้อว่าสกายทิทีเตียนว่าร่างกายคือทันห้าไดแก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เรานิยมเรียกกันว่าร่างกาย พระโสดาบันมีชีวามรู้สึกคือว่ามีปัญญาเพียงเล็กน้อยรู้แค่ตายเท่านั้นยังไม่สามารถจะจำแนกแจกแยกร่างกายว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราได้ความรู้สึกของพรโสดาบันยังมีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราทรัพย์สินทั้งหลายยังเป็นเราเป็นของเรา เป็นอนันว่าแต่เทาว่ามีความรู้สึกว่าสิ่งทั้งหลายที่เป็นของเรานี่ทั้งหมดเมื่อเราตายแล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่เข้าเข้ามาสองครองหรือเทาว่าเรายังไม่ตายสักฟันหนึ่งข้างหน้ามันก็ต้องสลายตัวไปนี่ในข้อว่าสากายติธิพระโสดาบันคิดได้เพียงเท่านี้ ยังไม่สามารถจะแยกกายทิ้งไปได้ทันทีทันใดองค์สมเด็จพระจอมไตรยจรึงกล่าวว่าพระสูนดาบันมีปัญญาเล็กน้อยนี่ก็ดีสองวิจิกิจชาพระสูนดาบันไม่สงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำว่าคำสั่งก็ได้แก่ศีล คำสอนก็ได้เกิดจริยาอันหนึ่งที่เราเรียกกันว่าธรรมะเป็นความประพฤติดีประพฤติชอบศีลพระพุทธเจ้าสั่งให้ละหมายความว่าละตามสิทธขาบทที่กำหนดไว้ให้คำสอนทรงแนะนำว่าจงทำอย่างนี้จะมีความสุข นี่ทั้งคำสั่งก็ดีทั้งคำสอนก็นดีพระโสนาบันมีความเชื่อมั่นในคุณพระรัตนตรยัยคือเชื่อพระพุทธเจ้าในการเชื่อนี่ก็ใช้ปัญญาพิจารณาก่อนไม่ใช่สักแต่ว่าเชื่อนี่สำหรับสังโยชน์ข้อที่สาีรพตปรามาตพราะอาศัยที่พระโสนาบันมีความเคารพในพระพุทธเจ้า มีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์ด้วยพระพุทธเจ้าทรงแนะนำบรรดาพระสงฆ์ว่าจงนำธรรมนี้ไปสอนพระสงฆ์ก็ไปสอนพระโสดาบันใช้ปัญญาเล็กน้อยมีความเข้าใจดีจึงยอมรับนับถือคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระชินสีที่พระพุทธเจ้าทรงตัดมาและพระสงฆ์นำมาแสดง อาศัยมีศรัทธาในรัตนตรัยทั้งสามรายการนี้พระโสดาบันจึงเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์เป็นอนุว่าพระโสดาบันถ้าเราจะไปพิจารณากันจริงๆก็ไม่เห็นมีอะไรสำคัญวิสภาวะเหมือนชาวบ้านชั้นดีนั่นเองนี่เรามากล่าวกันถึงองค์ของพระโสดาบัน ท่านที่เป็นพระโสดาบันจริงๆนะมีอารมณ์ใจคำว่าองค์นี้หมายความอารมณ์ที่ฝังอยู่ในใจอารมณ์ใจขางระะโสดาบันจริงๆก็คือหนึ่งมีความเคารพในพระพุทธเจา้าสองมีความเคารพในพระธรรมสามมีความเคารพในพระสงฆ์สี่มีศีลห้าบริสุทธิ อันนี้ก็ตรงกับพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจินสีตัดว่าพระโสดาบันกับพระสกิทาคามีเป็นผู้มีอาทิศีลส,สำหรับกิเลสส่วนอื่นก็เห็นได้ว่าพระโสดาบันยังมีกิเลสทุกอย่างตามที่เรากล่าวกันคือโลภความโลภรือราคะความรักโทสะความกโกรธโมหะความหลงแต่ว่ารักก็รัก อยากรวยก็อยากรวยรธยก็โกรธหลงก็หลงแต่ไม่ลืมความตายคําที่ว่าหลงก็เพราะว่าพระโสดาบันยังต้องการความร่ํารวยด้วยสัมมาอาชีวะพระโสดาบันยังต้องการความสวยสดงดงามต้องการมีคู่ครองอย่างนางวิสาขามาหาอุบาสิกาก็ดี ปัญญาของกุกุกกกกตมิตรพรามก็ดีทั้งสองท่านนี้เป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดปีแต่ในที่สุดท่านก็แต่งงานมีเครื่องประดับประดาสวยงาม <c oughs> <c oughs> เว้นอันว่ากิเลสท,ที่เราต้องการกันในก,การครองคู่ระหว่างเพศพระโสดาบันยังมีและก็ยังมีครบถ้วนแต่ว่าอยู่ในขอบเขตของศีล ไม่ทำกาเมสุมิชาจา์ไม่ละเมิดความรักเขาบกคนอื่นด้วยทำให้ผิดประเพณีหรือกฎหมายของบ้านเมืองเลือเป็นไปตามศีลทุกอย่างคือรักอยู่ในคู่ตัวผัวเมยียตามปกตินี่ขอบเขตเขาไม่โสนาบันเมียงเท่านี้นี่ความต้องการรวยด้วยสัมมาชีวะ พระโสดาบันยังประกอบอาชีพแต่ไม่คดไม่โกงไม่ยื้อไม่แย่งใครเท่านั้นหามาได้ไม่จะร,ำร่ำรวยแสนจะร,ำร่ำรวยก็ได้มาด้วยการบริสุทธิ์ไม่คดไม่โกงเขาพระโสดาบันยังมีความโกรธให้โกรธนะโกรธได้แต่ว่าพระโสดาบันยังไม่่าใครเกรงว่าสินจะขาด พระโสดาบันยังมีความหลงแต่หลงไม่เลยความตายยังมีความรู้สึกอยู่ว่าต้องการชีวิตชีวิตก็เรามีอยู่ต้องการทําประโยชน์ให้เกิดขึ้นยังไงยังไงเราก็ตายแน่การที่จะหลีกเลี่ยงให้พ้นจากความตายไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้เป็นอันว่าถ้าเราพิจารณากันจริงๆ ความเป็นประสงนดาบันนี้รู้สึกว่าไม่ยากสำหรับในวันนี้ก็จะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทให้พยายามใคร่ครวนถึงความตายเป็นสำคัญเรื่องความตายนี้ก็ดีการควบคุมอารมณ์จิตให้ปราศจากความฟุ้งซ่างก็ดีควรจะทำเป็นปกติ <c oughs> ถ้าวันใดถ้าเราเผลอจากการควบคุมอารมณ์จิตให้ระง,งับจากการพุ่งสัน้นคนดีวันใดถ้าเราเผลอไปลืมนึกถึงความตายก็ดีก็จงพระน,นามตนเองว่าเรานี่เลวเต็มทีแล้วเพราะว่าองค์สมเด็จพระบพิตแก้วสอนตามความเป็นจริง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านงหลายจะพิจรารณาเห็นได้ว่าคนทุกกระสัตรทุกอย่างทั้งคนและสัตว์ที่เกิดมาตายให้เราดูเป็นตัวอย่างดัง <c oughs> นั้นเรื่องความตายนี้ไม่จำเป็นต้องศึกษาละเอียดเห็นกันอยู่แล้วทุกคนแต่ว่าคนส่วนใหญ่ลืมคิดว่าตัวเองจะตาย เคยไปในงานศพของชาวบ,บ้านแต่ไม่ได้เคยคิดว่าเราจะเป็นศพอย่างชาวบ,บ้านที่เขาตายกันนี่เราประหมาทกันอย่างนี้องค์สมเด็จพระจินจสีที่ในทรงแนะนำว่าจงนึกถึงความตายเป็นอารมณ์อย่าประมาทในชีวิตคิดว่าเราจะไม่ตายให้เป็นความคิดผิด เรื่องความนึกถึงการน,นึกถึงความตายเป็นอารมณ์นี้เป็นความดีเป็นปัจจัยสําคัญให้เข้าถึงความเป็นปัโสดาบันไดง่าย <c oughs> จะยกตัวอย่างบุคคลที่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตรแล้วก็มีความเคารพในคําสั่งและคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระจอมไตรหรือว่าพระพุทธเจ้าองค์เดียวกัน นั่นก็คือเปรสการีทิดาเปรษการีทิดานี่เธออยู่ที่เมืองอารวีวันหนึ่งองค์สมเด็จพระชินสีทรงสเสด็จระทับสำราญอิริยาบทอยู่ในเบคันธกุลดีมาหาวิหาร <c oughs> ในตอนเชา้าองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงสเสด็จไปแต่พระองค์เดียวไม่มีใครติดตาม ไปสู่เขตของเมืองอาราวีองค์สมเจ็จพระจนสีถือต่อไม้เป็นธรรมะมที่ประทับประทับยับยั้งอยู่ตรงนั้นชาวบ้านในฟังข่าวเข้าก็มาเฝ้าพระพุทธเจ้านำพัตตาหารมาถวายขณะนั้นเปนสการีทิดาคือลูกสาวของนายช่างหกเปสการีแปลวันช่างหกทิดาแปลว่าลูกสาว ทราบข่าวก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้ากับเขาเหมือนกันเมื่อเข้าไปแล้วถวายแด่อาหารในองค์สมเด็จพระพุทธกันเสร็จหลังจากนั้นพระพผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงเทศทรงเทศแบบสั้นๆว่าท่านั้หลายจงอย่าประมาทในชีวิตเพราะว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ขอทุกท่านจงคิดไว้เสมอว่าอย่างไรก็ดีเราก็ต้องตายแน่กำหนดเวลาการตายของเราไม่มีแน่นอนเพราะความตายไม่มีนิมิตเครื่องหมายท่านหลายจมประกอบกรรมแต่ความดีเข้าไว้แต่ใครสร้างความชั่วตายแล้วจะไปส่วบาบยภูมิมีนรกเป็นต้นเกิดมาเป็นคนก็จะมีแต่ความเร่าร้อนมีแต่ความลำบาก ถ้าบุคคลใดสร้างความดีคิดถึงความตายไม่ประมาทในชีวิตคิดไว้เสมอว่าเราต้องตายแน่จงอย่าหาเวลาว่าวันพรุ่งนี้เด,นเดือนหน้าปีหน้าเดือนโน้นเราจริงจะตายคิดไว้เสมอว่าวันนี้เราอาจจะตายแล้วก็สร้างความดีเข้าไว้ความดีจะส่งผลให้ท่านมีความสุขทั้งในปัจจุบันและสัมภายภพ องค์สมเด็จพระนราศบเทศเท่านี้องค์สมเด็จพระมหามุนีก็สเสด็จกลับเวลาที่พระพุทธเจ้ากลับปรายกฏว่าชาวบ้านก็กลับบรรดาชาวบ้านทั่งหลายเมื่อพระพุทธเจ้าไปแล้วเทศที่พระพุทธเจ้าสอนก็ตามพระพุทธเจ้าไปด้วยคือไม่ตามพระพุทธเจ้าไป แมอไม่ตามชาวบ้านไปที่บ้านตามพระพุทธเจ้ากลับพีหารคือชาวบ้านไม่สนใจได่ว่าสาวน้อยกรอยใจคือเปรการีทิดาเธอสนใจในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุทุกวันทุกคืนเธอนึกถึงวงหน้าขององค์สมเด็จพระบรมโลกเกชิตว่ามีดวงหน้าสวยงามคล้ายดวงจันทร์ พระสุรเสียงองค์สมเด็จพระพักวันก็แจ่มใสไพเราะลีลายการสแสดงวัรรมเทศนาก็น่าฟังเป็นที่ชื่นใจเธอจำไม่ได้เสมอว่าองค์สมเด็จพระบรมศาสดาพระองค์ทรงสอนว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงท่าน,นหลายจงอย่าประมาทในชีวิตจงคิดแต่สร้างความดีไว้เสมอ แล้วเธอก็ทําความดีทุกอย่างตามที่บิดามารดาและองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนําการแนะนําในคราวนั้นก็มีสินห้าเป็นสําคัญเธอนึกถึงพระพุทธเจ้าทุกวันจัดเป็นมรณาเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแบบที่เราภาวนาว่าพุทโธเธอนึกถึงความตายเป็นอารมณ์จัดเป็นมรณานุสติกรรมฐาน เธอไม่ประมาทในการประกอบกรรมทำกุศลสร้างสิ่งที่เป็นมงคลไว้ตลอดชีวิตชื่อว่ามีจิตเข้าถึงธรรมไม่สงสัยในคำสั่งสอนขอ,ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเมื่ออารมณ์จิตของเธอดีอย่างนี้มีอารมณ์ผ่องใสวันทั้งวันนึกถึงความตายแต่ก็ไม่เศร้าหมองคิดว่าเวลานี้แม่ของเราก็ตายไปแล้วเหลือแต่พ่อ สักวันหนึ่งพ่อคนดีเราก็ดีเ็าจะต้องตายแต่ก่อนที่เราจะตายเราเป็นคนก็ควรจะเป็นคนดีเวลาเป็นผีก็ควรจะเป็นผีดีคือผีที่มีความสุขไม่ใช่ผีในอบายภูมิเออคิดอย่างนี้จนเป็นอัคตารมทุกวันนึกถึงความตายทุกวันนึกถึงวงพักพระองค์สมเด็จพระจอมไตร ทุกวันคิดถึงพระสุรเสียงและองค์สมเด็จพระสู้มีพระพ่าเจ้าทรงตรัสขึ้นใจจับใจเป็นเอกคตารมเวลานั้นวันที่พระพุทธเจ้าทรงเทศค,ครั้งแรกเธอมีอายุได้ติดสามปีต่อมาเมื่อเธออายุย่างเกินสิบกปีองค์สมเด็จพรจิจนสีทรงตรวจอุปนิสัยของสัตว์ในเวลา,ชาวเช้ามืด เห็นนางตกอยู่ในขข่พระยานก็ตกใจว่าน,นี่เรื่องอะไรก็ทรงทราบโดยอำนาจพยานว่าในตอนสายวันนี้คุณสตรีคนนี้จะต้องถึงแก่ความตายด้วยปฏิเหตุองค์สมเด็จพระบรมโลกไกธเชษจึงได้พิจารณาว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอจะมีคติแน่นอนไหม องส์สมเด็จไปจอมไตรทรงทราบว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอมีคติไม่แน่นอนคําว่าคติเปรว่การไปแน่นอนหรือไม่แน่นอนก็หมายความว่าท่าแน่นอนก็ไม่ไปทุกขติไม่เกิดเป็นสนานรกไม่เกิดเป็นเปรตเป็ออสุรกายสตดรฉันต้องเกิดเป็นคนหรือเป็นเทวดาหรือพรหมปานิพนธ์อย่างนี้ชื่อว่ามีคติแน่นอน อง,งสมเด็จพระจินวรจึงไในคิดว่าถ้าเราจะช่วยเธอเธอมีเจะมีคติแน่นอนไหมก็ทรงทราบว่าถ้าทรงช่วยจะมีคติแน่นอนแล้วพิจารณาต่อไปว่าจะช่วยเธอยังไงจิงจะมีคติแน่นอนองค์สมเด็จพระจินนวรสิก็ทรงทราบว่าถ้าเราถามปัญหาเธอสี่ข้อ เธอตอบเราให้สาธุการรับรองพอจบคาถาสีข้อเธอก็จะเต็มลุกโสดาบันการตายคราวนั้นของเธอก็จะไปสู่สวรรค์ชั้นดุสิตเป็นที่อยู่อันเป็นบรมสุขยันนั้นในตอนเช้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าไม่ชวนใครไปองค์เดียวไปนั่งอยู่ในที่เดิม หลังจากนั้นแล้วคนมาเฝ้าขอเล่าลัดๆที่ดาของลูกสาวคนนายช่างหกทำงานเสร็จตัดสินใจมาเฝ้าพระพุทธเจ้าก่อนองค์สมเด็จพระจินวร์จึงได้ทรงมองดูหน้าเธอเมื่อตาสบกัน,กนเธอก็ทราบว่าองค์สมเด็จพระพักวันต้องการให้เข้าไปใกล้เธอเข้าไปแล้วองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ถามคาถา ถามปัญหา4ข้อว่าเธอมาจากไหนเธอตอบว่าไม่ทราบพไปเจ้าค่ะถามว่าเธอจะไปไหนเธอตอบว่าไม่ทราบไปเจ้าค่ะพระองค์ทรงถามว่าเธอไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบไปเจ้าค่ะทรงถามว่าเธอทราบหรือก็ตอบว่าไม่ทราบพไปเจ้าค่ะปัญหา4ข้อนี้ข้อที่หนึ่งที่ถามว่าเธอมาจากไหน นางตอบว่าอาศัยที่องค์สมเด็จไปจอมตรายถามว่ามาก่อนจะเกิดมาแต่ไหนเธอไม่ทราบข้อที่สองถามว่าเพอไปไหนเธอตอบว่าตายแล้วไปไหนหม,ม่อมฉันก็ไม่ทราบท่าน,นถามว่าไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบว่ายังไงยังไงก็ตายแน่ไปเจ้าข่าแล้วท่านพระองค์ผู้ทุทธเจ้าถามว่าเธอทราบหรือเธอก็ตอบว่าไม่ทราบเพราะาะว่าจะตายเวลาเช้าเวลาสายเวลาบ่ายเวลาเ,ลาเที่ยง ก็ไม่ทราบไปเจ้าควะและไม่ทราบอ,อาการตายยังไงไงก็ตายแน่พระพุทธเจ้าก็รับรองในสาธุการยเพียงถามเพียงเท่านี้ความมั่นใจของเธอทําให้เธอเป็นประสูดาบันแต่ความจริงในตอนต้นนั้นเธอเข้าถึงประสูตดาปฏิมักอยู่แล้วคือ,อหนึ่งนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ไม่ประมาทในชีวิต ในข้อว่าสกายาติฐิเธอเข้าถึงแล้วในเบื้องตน้นก็ดีสองเธอนึกถึงองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัพพุทธเจ้าอยู่ทุกวันจัดว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานนิกก็ดีสามองค์นางปฏิบัตินึกถึงประธรรมคำสั่งสอนนี่องค์สมเด็จพระชินวร์ ทรงสอนไว้เสมอว่าชีวิตไม่ของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงเธอทัางหลายจงอย่าประมาทในชีวิตข้อดีสี่ทำใดดีองค์สมเด็จพะธรรมสามิตรมีสินห้าเป็นต้นดีองค์สมเด็จปทศพลทรงสอนไว้เธอจำได้ทุกอย่างและปฏิบัติทุกอย่างอย่างนี้ถ้าจะกล่าวกันไปก็เชื่อว่าเธอเป็นพระโสดาปฏิมรักแล้ว แต่ว่าอารมณ์จิตยังไม่มั่นคงต่อมาเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาส,สัาสมพุทธเจ้าทรงเสด็จมาสนับสนุนอีกวาระหนึ่งเธอมีความมั่นคงในความรู้สึกจิตก็มีความมั่นในคุณพระร,รัตนตรัยมั่นในความไม่ตายคิดในความตายคิดว่าจะตายเมื่อไร่ก็เชิญมันตายแน่มั่นในศิลนี้ต่อนักษา แล้วก็มีศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในรันในพระธรรมคําสั่งสอนอย่างนี้ระบรรดาท่านหลายองค์สมเด็จพระชินวรกล่าวว่าท่านผู้นั้นเป็นพระโสดาบันเป็นอันว่าท่านพุทธบริษัททุกท่านการเวลาที่เราจะแนะนํากันในวันนี้ก็รู้สึกว่าจะหมดเวลาเสียแล้ว เท่าที่พูดมาแล้วนี้ทั้งหมดเป็นปฏิปทาที่เราจะปฏิบัติให้เข้าถึงความเป็นประสูดาบันท่านนั้นหลายมีความรู้สึกไม่ยากไหมแต่ยากก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำไปดูตัวอย่างเปสาารีที่นาเป็นตัวอย่างว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรท่านยิงกล่าวว่าเธอเป็นประสูดาบัน ย้อนหลังไปสักนิเเินนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ไม่ประมาทในชีวิตแล้วก็ต่อไปเธอนึกถึงวงพักขององค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศาชนาคือมีความเคารพในพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นธรรมดาเป็นเอกขตารม์อารมณ์ทรงตัวแล้วเธอก็ปฏิบัติตามกระแสวัสทธรรมเทศนา,าที่องค์สมเด็จพระสมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอน มีปฏิบัติศีลโดยเคร่งครัดเป็นต้นอย่างนี้องค์สมเด็จพระทศพลยอมรับนับถือว,ว่าเธอเป็นพระโสดาบันเข้าใจว่าท่านหลายผู้รับฟังรับคำสอนคงจะเห็นว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรในตอนนี้เป็นของไม่หนักและก็จะเป็นของไม่ยากสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสร็จแล้วขอบรรดาท่านพุทธบริษัท พยายามทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ให้จิตใจทรงอารมณ์ตามคําสั่งและคําสอนที่กล่าวมาแล้วตอนต้นจนอวสานชอบใจตรงนั้นไหนทํทำตรงนั้นให้คงตัวและผลที่ท่านหลายจะพึงได้นั่นก็คือความเป็นประสูดาบันแล้วต่อที่นี้ไปข้ามรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน พยายามทรงอารมณ์ว่าตั้งไว้ในความดีตามอัาาจิยาสัยจนกว่าจะได้เวลาที่ท่านพึงปรารถนา